โอเคครับพี่น้องครับ เฮาปัด ข้าวโพดครับบรรยากาศดีๆ อืม อืมบรรยากาศครับ ครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของภูลังกานะครับ โอ้ เย็นเหลือเกินนะครับในเจ้าวันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆครับผม ภูลังกานะครับอ๋อ พอแต่เดี๋ยวนี้เขาจะรอกินไข่อะไรก็
ไข่กระทะ
ไข่กระทะนะครับพี่น้องอ๋อ
ไข่กระทะยามเช้า
น่าจะล้ำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับเดี๋ยวเขาก็ จะไปสั่งไข่กระทะกินกันนะครับ อันนี้ถือว่ามามันถึงเนาะภูลังกาเดี๋ยวนี้เนาะเป็นมี เมนูเด็ดไข่กระทะ <laughs> เป็นก่อนสิ้นปีที่ดีนะครับพี่น้อง เอ่อเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าเขาจะ มีอย่างใหม่ๆให้พี่น้องได้ชมนะครับ
มีแสงแรงมีแสงแดด
ได้ โอ้พี่น้องครับเนี่ยคนกะ จัดหนักเหมือนกันนะครับพี่น้องกับบรรยากาศวันนี้เนาะ
ใครเชื่อกับใครเลยนะ
อืมสุดยอดครับ บรรยากาศที่ดีนะครับ
ไข่กระทะกินแล้วก็
พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปซ่อนอย่างกินก่อนนะครับติดตามครับติดตาม เขาจะมาซื้อข้าวโพดนะครับนี่
ส้มประวัติ ส้มเนาะส้มนั่นวะ
พอครับพี่น้องเป็นไฮไลท์เนาะนี่ถือว่าถ้ามาแอลก็ต้องมาอุดหนุนนะครับ ข้าวโพด สุดยอดครับผม
ข้าวโพดปิ้งกันอย่าง
หอมหอม
มัน
ติดตามครับติดตามกดไลค์ด้วยครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ ไข่กระทะ
ข้าวซอสพริกไปเลย
ครับพี่น้องครับนี่เขามาถึงแล้วเขาก็สั่งไข่นะครับไข่กระทะเนาะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ให้ดูหน้าตาไข่กระทะก่อน
ครับป้อนครับป้อนป้อน คนกำครับ
<laughs>
อืม
เดี๋ยว
อืม ล้ำครับ อืมไข่เยี่ยมๆ อืมสุดยอดครับพี่น้องเข้าทางครับ